ให้ดำเนินอยู่ในความรักและยึดมั่นในความรักทำสิ่งที่เรารักเพราะมันจะเป็นพลังยิ่งใหญ่ในการดำเนินชีวิตสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการพลังชีวิตกับผมเจริญยติกุล วันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าพลังแห่งความรักนั้นมันเป็นพลังที่แฝงด้วยกำลังด้วยอำนาจและด้วยความคิดสร้างสรรค์เพราะความรักนั้นจะทำให้เราได้เติบโตขึ้นและพลังแห่งความรักนั้นมันจะสามารถทำให้เราที่จะฟันฝ่าเรื่องราวต่างๆไปได้ในการที่บอกว่าการที่เราจะดำเนินในความรักนั้นเป็นไปได้อย่างแน่นอนว่าคนเรานะครับก็จะมีคนที่รักเราและจะมีงานที่เรารักจึงมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าถ้ามีคนที่รักเราเขายอมรับจุดอ่อนเราได้เขาเอ็นดูเรานะครับมันทำให้เรามีพลังแต่เราก็อย่าหวังว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ดีพร้อมเพราะหลายคนมีคนที่รักเขาแต่คนที่รักนั้นอาจจะมีจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆเราก็ไปรำคาญเขาแล้วก็เบื่อแต่อย่าลืมนะครับว่าเราก็มีจุดอ่อนของเราและคนที่ยอมรับและรักเราได้นั้นต้องเป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่ และเป็นความรักที่สูงส่งในทำนองเดียวกันนะครับเราก็ต้องหางานที่เรารักถ้าหากว่าเราทำงานที่เราไม่ได้รัก เราก็จะไม่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไม่มีกระจิตกระใจ แล้วก็มีอีกคำพูดหนึ่งก็คือแต่ถ้ามันหาไม่ได้ก็ให้รักงานที่เราทำแล้วก็พัฒนามันจนมีชัยชนะและประสบความสำเร็จพลังความรักจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าพลังความรักนั้นมันส่งผลทำให้เราอยากจะมีความคิดสร้างสรรค์อยากที่จะทำให้สำเร็จและยิ่งคนที่ทำให้กับคนที่เรารักนะครับก็จะทำให้เรามีกำลังใจมันเป็นความภูมิใจพลังแห่งความรักนั้นจึงสำคัญในการดำเนินชีวิตที่ผมบอกว่าให้เราดำเนินในความรักนั้นก็อยากจะบอกถึงเรื่องนิยามของความรักก่อนนะครับคำว่าความรักนี้ก็หมายความว่าให้เรารักงานที่เราทำคนเราถ้าหากว่าไม่รักงานที่เราทำ เราก็จะเบื่อขี้เกียจและดูเหมือนว่าเป็นภาระแต่ถ้าหากว่าเรารักงานที่เราทำนะครับมันก็จะสนุกกับงานและคำว่ารักนี้ก็หมายความว่าเราต้องมีความตั้งใจที่จะรักคนไม่น่ารักถ้าหากว่าเรายังเกลียดไม่ชอบเราก็จะเบื่อไม่อยากทำงานด้วยหรือไม่อยากจะคุยด้วยแต่เพราะว่าในชีวิตเรานั้นเราต้องทำงานร่วมกันเราอยู่ร่วมกันในครอบครัวเราต้องตั้งใจพยายามที่จะรักคนที่ไม่น่ารักโดยที่พยายามเข้าใจเขาและถือว่าเขาเป็นผู้ที่จะทดสอบความเป็นผู้ใหญ่และฝึกในความอดทนให้กับเรา เราต้องมีความรักเพื่อให้ความรักนั้นเป็นพลังที่เราจะสามารถเผชิญในทุกสิ่งได้รักที่จะเผชิญในปัญหารักที่จะเผชิญกับความท้าทายในสิ่งที่ ยากๆรักที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆให้ถูกต้องถ้าหากว่าเรามีเบื้องหลังด้วยความรักแบบนี้แล้วเราก็จะมีพลังแฝงในชีวิตที่จะแก้ไขพัฒนาปรับปรุงมากกว่าความท้อแท้ใจพลังความรักจึงมีผลต่อชีวิตของเรามากมายนะครับและมีผลอย่างไรบ้างด้านที่หนึ่งคือด้านร่างกายเพราะว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตในความรักเราก็จะลดความเครียดและร่างกายเรานั้นก็จะเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันขึ้นมาเพราะความรักจะสนับสนุนให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายนั้นต่อสู้โรคภัยได้ดีขึ้นความรักสามารถส่งเสริมสุขภาพหัวใจจิตใจทำให้เราลดภาวะในการเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจเพราะว่าสุขภาพจิตเราดีความรักนั้นสามารถเพิ่มพูนความสุขและความพึงพอใจในชีวิตทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองได้ทำสิ่งที่ได้ทำแล้วก็รักในสิ่งที่ตัวเองได้ทำความรักสนับสนุนในการที่จะฟื้นฟูจากการหายโรคสังเกตนะครับคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่ถ้าหากว่ามีคนที่แสดงความรักให้กับเขาการฟื้นตัวจากโรคภัยไข้เจ็บก็จะเร็วขึ้นและความรักก็จะสามารถผลิตฮอร์โมนที่ดีเช่นออกซิโทซินซึ่งมีบทบาทในการสร้างความรู้สึกอบอุ่นให้กับเราความรักนั้นจึงทำให้มีสุขภาพที่ดีและทำให้เราพักผ่อนได้ดีเพราะว่าเมื่อเรานอนหลับพร้อมกับคิดถึงคนที่รักเรานะครับเราก็จะหลับสบายแต่ถ้าหากว่าเรานอนหลับในพื้นฐานคิดถึงคนที่เกลียดชังเรานะครับเราก็จะนอนไม่หลับและความรักก็จะทำให้เราได้กินได้นอนดีคำว่ากินได้ก็คือกินอาหารอย่างมีความสุขเขาจึงบอกว่ากินอาหารที่มีแต่ผักนะครับในที่มีความรักเนี่ยดีกว่ากินเนื้อที่แพงๆแต่อยู่ท่ามกลางความเกลียดชังความรักจึงเป็นผลทำให้ร่างกายของท่านนั้นได้สมบูรณ์และแข็งแรงไม่เพียงเท่านั้นนะครับความรักนั้นก็ยังส่งผลกระทบต่อด้านจิตใจของท่านเพราะว่าเมื่อท่านรู้สึกว่าอยู่ภายใต้คนที่รักท่านและท่านได้รักเขาอยู่ภายใต้การงานที่เรารักมันจะรู้สึกมีความมั่นคงมันจะรู้สึกมีความปลอดภัยและมีความรู้สึกมั่นใจในตัวเองและมันจะสร้างแรงบันดาลใจนะครับดังนั้นความรักสร้างแรงบันดาลใจความท้อแท้ความเกลียดชังนั้นสร้างแต่แรงกดดันให้ชีวิตจิตใจนั้นตกต่ำลงด้วยเหตุนี้เองความรักจึงส่งเสริมให้เราดำเนินชีวิตในสังคมได้ดีเช่นทำให้เรามีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ดีขึ้นทำให้เราเข้าสังคมได้อย่างมั่นใจมั่นคงทำให้เราลดความขัดแย้งและทำให้เราเติบโตแล้วก็พัฒนาทำงานเป็นทีมได้ถ้าหากว่าเราขาดความรักการทำงานเป็นทีมก็ไม่สำเร็จขาดความรักเราก็จะไม่มีเมตตาเอ็นดูกับทีมงานหรือเราก็จะไม่มีความเมตตาเอ็นดูนะครับต่อ หัวหน้างาน ความรักจึงส่งผลทั้ง3ด้านนะครับ คือด้านร่างกาย จิตใจแล้วก็ทางด้านสังคม แต่ตรงนี้นะครับก็จะมีคำถามว่า แล้วเราจะรักได้อย่างไร เพราะว่างานบางอย่างมันเป็นงานที่มันไม่ได้อยู่ในสายที่เราชอบ หรือคนบางคนที่อยู่รอบข้างเรานะครับ ว่าจะเป็นคนที่บ้าน หรือที่ทำงาน คนในสังคม ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีกับเราเท่าไหร่ ผมจึงบอกว่าเราต้องเลือกคนนะครับ เลือกดู แล้วก็จะรู้ว่าใครรักเอ็นดูเรา แต่มีเงื่อนไขนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะรักเอ็นดูเรา เขาก็มีจุดอ่อน เราก็อย่าไปนะครับ หยุมหยิมตำหนิละเขา เพราะความที่เขามีจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆ ดีกว่าคนที่ดีพร้อมทุกอย่างนะครับ และถือว่าท่านไม่น่ารักอ่ะ เขาเป็นคนดีครบทุกอย่าง แต่เขาไม่ชอบเราอ่ะ เขาเป็นคนที่ดีสมบูรณ์แบบ แต่เขารู้สึกว่าเราไม่สมบูรณ์เหมือนเขา เขาไม่ต้อนรับเรา แต่กับคนที่บางคนอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราสามารถพูดได้อย่างสบายใจ เล่าอย่างสบายใจ คุยได้ทุกเรื่อง และเข้าหาได้ทุกเวลา และเราก็รู้ว่าเขารักเรา ดังนั้นคนที่รักเราไม่จำเป็นที่จะต้องเก่ง รวย สวย หล่อและดีครบทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าเขาสามารถทำให้เราเนี่ยมีความมั่นคงได้ ต้องแยกให้ออกนะครับ เราไม่ได้ต้องการคนเก่งในการทำงานตอนนี้ แต่เราต้องการคนที่รักเราฟังเราหนุนใจเราเตือนเราได้ ดังนั้นการที่เราจะรักคนได้หรือรักงานได้ เราก็ต้องมีวิธีคิดนะครับ หรือเขาเรียกว่าทัศนคติที่ดีต่องานแล้วก็ต่อคน เอาละผมจะมาบอกวิธีการให้นะครับ 1. ในการทำงานนั้นขอให้เราคิดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราต้องหางานที่เรารัก แต่ถ้าวันไหนเราหาไม่ได้ ก็ให้รักงานที่เราทำ อย่าถือว่าเป็นภาระ แต่ให้ถือว่าเป็นการท้าทาย ให้งานนั้นได้พัฒนาตัวเรา ให้เรียนรู้ประสบการณ์ ให้เราได้พัฒนาฝึกฝน อ่าน คุยกับคนที่เก่ง คุยกับคนที่รู้ เผลอๆนะครับ งานที่เราคิดว่าไม่ใช่งานที่เรารัก อาจจะทำให้เราสำเร็จได้ เพราะว่าเมื่อเราเข้าใจขึ้น เมื่อเราตกตะกอนมากขึ้น เราก็จะรักมันได้ด้วยเช่นกัน เพราะในสมัยนี้ไม่มีใครนะครับที่สามารถได้ทำงานในสิ่งที่ตนเองรักเสมอไป มีหลายคนจบวิทยาศาสตร์มาไปขายประกันก็มี หลายคนจบเป็นวิศวะก็ไปทำงานอีกด้านหนึ่ง คือในโลกนี้นะครับ เราไม่สามารถหางานตามใจเราได้เสมอไปนะครับ แต่ถ้าคนหาได้ก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าคนหาไม่ได้ก็ต้องเริ่มรักงานที่เราทำ เพราะว่าเราต้องดำเนินชีวิตต่อไป แต่อย่าถือว่าเป็นภาระ ให้ถือว่าเป็นการท้าทาย แล้วก็ต้องเผชิญภัยกับมัน เพราะชีวิตทั้งชีวิตนั้น มันมีวาระและโอกาส แต่โอกาสนี้เป็นการเผชิญภัยกับงานที่เรากำลังทำ ให้ถือว่า เรากำลังฝึกฝนแต่อย่าถือว่าเรากำลังอดกั้นอดทนกับมัน และให้เราที่จะรักมันดีกว่าเราจะเบื่อหน่ายดังนั้นทั้งหมดอยู่ที่จิตใจเราเองถ้าจิตใจเราอนุญาตให้รักอนุญาตให้ฝึกฝนอนุญาตให้เผชิญภัยกับมันเราก็จะสนุกแต่ที่จิตใจของเราไม่อนุญาตนะครับคิดแต่ว่าเบื่อท้อแท้อยากจะหยุดอยากจะลาแล้วก็พยายามที่จะหางานใหม่โดยที่ไม่ดูแลงานเก่ามันก็ผิดทั้งคู่เพราะว่างานใหม่ก็ยังหาไม่ได้งานเก่าก็ทำไม่สำเร็จ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับในมุมของคนก็เช่นกันขอให้เราที่จะมองส่วนดีของผู้อื่นถ้าหากว่าเรามองแต่ส่วนลบเราก็จะท้อใจคนทุกคนนะครับมีส่วนดีตัวเราก็เหมือนกันเรามีส่วนดีแต่ขณะเดียวกันเราก็มีจุดอ่อนให้มองส่วนดีและสิ่งที่สำคัญก็คือขอให้เป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นเวลาคนหนึ่งคนใดไม่น่ารักทำผิดต้องเข้าใจนะครับต้นทุนชีวิตเราไม่เหมือนกันบางคนถูกเลี้ยงดูมาไม่ดีบางคนพบอุบัติเหตุชีวิตจึงฟอร์มนิสัยเขาเป็นแบบนี้หรือบางคนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่บีบบังคับให้เขาเป็นแบบนี้ดีที่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็ให้เกิดความเข้าใจมีความเมตตามีความรักเพราะว่าเมื่อเรามีเมตตาเรามีความรักเราก็จะสามารถที่จะรักและสามารถอดทนได้นานและสามารถมองข้ามมองผ่านไปได้เพราะว่าความรักก็ลบล้างความผิดได้อย่างมากมายและอย่าให้คนไม่น่ารักทำให้เราขาดความรักคนไม่น่ารักทำให้เราเป็นตัวร้ายคนไม่น่ารักทำให้เราเป็นคนที่ขาดความรักไปด้วย เราเป็นเราเราต้องรับผิดชอบชีวิตของเราเราเดินในความรักย่อมดีกว่าดำเนินชีวิตในความเกลียดชังและก็เบื่อหน่ายแต่บางคนถามว่าอาจารย์วันนี้ฉันยังหาคนที่ฉันรู้สึกว่าเขารักฉันไม่ได้และจะทำอย่างไรล่ะผมขอแนะนำว่าความรักของพระเจ้ามีอยู่เสมอครับเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักและพระเจ้าทรงรักเราพระเจ้าทรงรักท่าน1ยอห์นบทที่4ข้อ11บอกว่าท่านทั้งหลายที่รักถ้าพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายเช่นนั้นเราก็ควรรักซึ่งกันและกันด้วยก็หมายความว่าเมื่อพระเจ้ารักเราเราก็ต้องรักผู้อื่นและพระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตดำรงอยู่ในความรักของพระเจ้ายูดาห์บทที่1ข้อ21บอกว่าจงรักษาตัวไว้ให้ดำรงในความรักของพระเจ้าคอยพระกรุณาของพระเยซูคริสต์ของเราจนกว่าจะได้ชีวิตนิรันดร์ก็หมายความว่าให้เราเพียรพยายามนะครับดำรงอยู่ในความรักก็หมายความว่าอย่าให้งานอย่าให้คนอย่าให้สถานการณ์ดึงเราออกไปจากความรักของพระเจ้าให้เราดำรงอยู่ในความรักหมายความว่ายึดมั่น อยู่ในความรักของพระเจ้าอย่าออกมาเด็ดขาด เพราะความรักจะทำให้เรามีพลังพิเศษ และพระเจ้าสัญญากับเราว่า ความรักที่พระองค์ให้กับเรานั้น จะไม่มีวันหมดไปจากเรา โรมบทที่8ข้อ35บอกว่า แล้วใครจะให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระคริสต์ได้เล่า จะเป็นความทุกข์ ความยากลำบาก การเคี่ยวเข็น การดานอาหาร การเปลือยกาย การถูกโพยภัย และคมดาบ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า แม้ความตายหรือชีวิต บรรดาทูตสวรรค์เทพเจ้า สิ่งที่อยู่ในปัจจุบัน สิ่งที่อยู่ในภายหน้า หรือฤทธิ์เดชทั้งหลาย หรือซึ่งสูง ซึ่งลึก หรือสิ่งใดๆที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้นในโลกนี้ ไม่มีอะไรสามารถทำให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเจ้าได้ ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา วันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องนะครับ ให้ดำรงอยู่ในความรัก เพราะความรักเป็นพลังแฝงที่จะให้เราทำสำเร็จและมีความสุข หางานที่เรารัก หาไม่ได้รักงานที่เราทำ เพียรอยู่กับคนที่รักเอ็นดูเรา และอย่าไปหมกมุ่นคิดถึงในคำพูดการกระทำของคนที่ไม่ดีกับเรา เพราะว่าเมื่อพลังลบมาชีวิตเราจะตกต่ำ เมื่อพลังแห่งความรักเข้ามาชีวิตเราจะสูงขึ้น วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ